เป็นน้ำ
เปิดเดี๋ยวเปิดอ่ะ
ถ้าเป็นน้ำ
อ่ะแม่
ถ้าเป็นน้ำอะไรวะสิ่งรอบตัวอะไรวะ
เอาวิตามินดีไป
อะไรวะ
อ่ะอ่ะอ่ะเอกอ่ะอ่ะเอกอ่ะ
รอบตัวมีรอบตัวมาแล้วเอกบนสุดท้ายไปเอาเอกบนสุดท้ายอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะตอบอ่ะอ่ะอ่ะไหนอ่ะไหนอ่ะเอาดิจับอ่ะพ่อจับก่อนอ่ะพ่อจับก่อน
อะไรวะอะไรวะ มันหมูก็ไม่ใช่
อ่ะ อ่ะ
ไม่ใช่
พี่น้องสองคนอ่ะ
น้ำมัน
อ่ะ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 
ทูทีอะ ไม่เอาเอกบนสุดท้ายไม่เอาอีกไม่จับ
อ่ะอ่ะ
เออมา ไหนวะมาเทไอ้ยังไม่หยิบเลย
เอา
เทมา เอา
อ๋อน่าจะได้กล่องใหญ่มา
อ่ะแต่เขาจะแก่เลย
แกะแล้วหนึ่งสองสาม
อะไรกล้องแค่ตัง
อันไหนของอันไหน
ของลูก
นี่ใครวะ
ได้ของตัวเองทำไงเนี่ย
ของตัวเองสลับของตัวเองสลับ
อ๋อ
เฮ้ยอันนี้เขาได้ขอบขอบไม่เอาอันนี้ขอบ
เออเปลี่ยนกัน
เอา
อ้าวแล้วหนึ่งไง เดี๋ยวก่อน
เอกได้ของกูแน่เลยอะ
อะไร
นั่นไงอยากรู้มากแล้ว
เอาง่าไป
ชัดเลย
ง่าไปเอาสี่คนนี้สลับไหม
ชัดเลย
เอ็ม
เอาไหมสลับไหมอันนี้อ่ะเอกยกไปเอาไป
อ่ะ ไอเอไปก่อนละหนึ่ง ไปละหนึ่ง
เอามาเอามาเอามาม้วนม้วน
ไม่ขอ ไม่ขอเปลี่ยนได้ป่ะ
แล้วแต่
อ่ะของลุง
ทำไม
ใช่ไหมชีวิตหมด
เอาสลับ เอาให้
ได้ตัวเองซ้ำอันนี้เอาใหม่เอาใหม่
เอามาอ่ะไหนเริ่มใครลูก
เอาแรกมา
เริ่มนะเอกแรกเปล่า
ก็จะเอาไอ้นั้นไอ้บีใช่ป่ะ
ไม่ซ้ำไม่ต้องแลกดิไม่ซ้ำก็เอาเลย
วิตามินเนี่ย
ก็นี่ไง
นั่นได้ของไหนไงเอามาเอามาเอามา
เมื่อกี้ได้ของ
อ่านั่นไม่ไอ้ไหนของนายเอ็มใช่หรอ
เออไหนนางเอกอ่ะเอามาเอามามา
เอ็ม
อ่ะเอามาแล้ว
เอาไม่
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนอ่ะลุงเปลี่ยนลุงเปลี่ยน
เอาลุงเปลี่ยนมาลุงเปลี่ยนสามคนเรามา เราสามคน
ไหนไหน
นู่นนู่นชมพูลูกดู
ของนางเอกอันน่ะสีชมพู
เออไปเลี้ยงเก่งนะ
ไอ้นั่นสงสัยอยู่
อ่ะเองไม่มาแกะดูเลยอ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวต้องแห่ร้อยไง
ขยะโดนได้ร้อยเลยเอาไหน
ได้เบอร์เดิมมั้ย
เมาแน่
อ่ะ
เขย่าเหมือนหาฟองกะทิเลย
ปั๊ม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 
เบอร์เดิม
ได้เดิมแล้ว
ไหน ได้ของไหน
เอาใหม่ทีทีทีนี่
พอแล้วพอแล้ว
ของลุงได้อันเดิม
นั่นแหละเอาละเปลี่ยน
อ่ะ
อันเดิมคือใคร
ให้แม่กับไป
แม่ก็ได้ของบุญ
แม่จะเอาเอ็ม
ไอ้แม่เดี๋ยวนั้น
นี่ไม่ได้ไม่ใช่ของตัวเองเอาแล้ว
นั่นได้
วิตามินซี
ได้ของแก
จะได้ของไหนดูบ้านเดียว
เอ็ม100เดียวไอ้นี่150อะ
เอาไปอันไหนอันไหน อันนี้ของลุงเล็กให้ใคร
ขนมไม่ใช่
อันนี้ชีวิต
เรื่องลุง
อันนี้
ไปได้
ของแม่ได้
เอาลงให้แม่ไป
ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
อ่ะหนูแม่ได้ไป
น้องเล็กได้ของใคร
ของแม่ได้ของลุงได้ของแม่
เออ
อ่ะ
สลับกันเหรอ
เออ
บอก
ไหนจ้าง200ดิบอกหน่อยดิ
อ๋อ
ตกให้เรา100นี่150
ของฉันได้ของแก ของแกได้ของไนท์
เออ เจอของน้อยได้ของน้องไหน
เออแต่ครอบครัวเดียวกันทั้งนั้น
เฮ้
เฮ้ยมีสอง
เนี่ย
ย
ขวดด้วยเออมีสองขวดด้วยเว้ย
ความจริงน่าจะเปลี่ยนนะสามคนเนี่ยจริงๆ
ก็บอกแล้ว
เอาดิเอาดิเอาดิ
เปลี่ยนใหม่สิเปลี่ยนใหม่เชื่อ
อันนี้มีสอง
ก็บอกให้
เถอะ
ขวดด้วย
เปลี่ยนไม่เชื่อ
เอาดิ
เออ
มันจะเปลี่ยนทำไมอ่ะ
เออหน้ามันของครอบครัวเดียวกัน
อ่ะแล้วแต่
เอาดิเอาดิเอาดิ
หนูได้หมดนะ
อ่ะเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนไง
แล้วก็สลับใหม่อีกทีอีกรอบหนึ่งก็คือจบเลยไอ้ได้ขยะ
ก็เดี๋ยวจับใหม่อะจับใหม่รอบนึง
ถ้าได้แม่ก็เลิกกัน
มันมีแจ้งแก๊ง
อ่า
อ่ะอีกรอบนึงอีกรอบนึงจบเลยอ่ะ
ด้วยสองขวด อะไรวะขวดเท่านี้
มา
เบอร์นู้นมา
เอา
เบอร์แม่
อ่าเดี๋ยวแม่ม้วนให้ดีม้วนนั้นอย่าให้รู้อย่าให้รู้
คืออะไรวะ
มาหนูม้วนเอง
อย่าให้ลุงจับทีหลัง
ดูลักษณะกล้องผ่ามาตรงนี้มา
เฮ้ยได้อะไรยังวะเนี่ย
โอ้โห
ยังสงสัย
ฮะ
มันจะเอาร้อยหนึ่งบอกแล้วทายร้อย
ก ล่องพิสูจน์หลักฐาน
เอกมาได้แล้ว
ทายได้ร้อยหนึ่งอะ
ได้ของพี่นัน
ไปหลังบ้านไว้
มาก็มาดิ เดินมา
เลยเลย
เฮ้ยมีสองขวดอะเนี่ยมีกล้องแก้งแก้งสองขวดอะ
ไม่เดินมาสิไอ้นั่นน่ะไอ้ที่นั่นน่ะ
หายไปแล้วไง
ยัง
อยู่ที่เดิมอยู่ที่ทาง
อะไรวะ สองขวด สองขวดสามขวด
เย็นก็ไม่รู้หรอก
จะปลาป่ะ
เออ
เย็นก็ไม่รู้หรอก
แก้เถอะ โอ้
เอกได้ของใครนะ
แล้วก็ไม่ได้
เอกได้ของฉัน
เอาแล้วเอาแล้วอ้าวยายติ๋มมีกล้องส้มมีแล้ว
อ่ะกอบ โอเค
ล็อกตัวเองล็อกว่า
เปลี่ยน
บอกนายเหมือนเดิม
เปลี่ยน
เอาแล้วเอาแล้ว
ได้ของกอบ
ชอบ
แล้วก็ได้ของใครวะเนี่ยของลุง ของแม่
เนี่ยลุงมาเนี่ย
เออ
ได้ของแม่
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อ่ะอันนี้ได้ของแม่อันนี้ของได้ของกอบหนูอยากรู้กล่องนี้คืออะไร
เออ
อ่ะลุงไป
เนี่ยอยากรู้ว่าเนี่ย
แกะนี่นั่นเลย
ไอเอก แก่แล้วมั้งเนี่ย
ลุงเปลี่ยน
ตัง
เต้าหนูมั้ง
ตัง ไม่รู้ว่าตังอ่านด้วยนะ
ดูแล้วมันแก่อ่ะเอาไปเอาร้อยห้ามเขย่าอย่าเขย่าอย่าเขย่าอย่าเขย่า
อะไร
อะไรอะ
อันนู้นอย่าเขย่า
อันนี้ยอมแล้ว ไม่เอา
อะไรเธอ
ไม่รู้เรื่อง
จะได้ไม่ต้องแกะ
เฮ้ยดูนั่นดิ
มันแกะต้องลุ้น
ดูนั่นดิไอ้นั่นมัน
พอปวดหัวเลย
แกะดิต้องแกะลุ้น
ไม่รู้ ไอ้นั่นมันไม่รู้
เออเป็นไงวะ
มันไม่รู้อะไรไม่รู้ ก็พอเนียนอะ
ว้ายนี่ซื้อให้ติดมีไหมเนี่ย
อะไร
ก็พอเนียนมากเลยอะ
เขย่าไม่มีทางรู้
อันนี้ของลุงใช่ไหมนี่ของแม่ใช่ไหม
ไม่มันไอ้นี่ป้องไปป้องแปงไงเออ
ก็พอเนียนมากเลยอะ
แต่ ตอนแรกว่าจะไอ้นี่
เนี่ยเพิ่งจะดังเนี่ย
ตอนแรกว่าจะไอ้นี่ไอ้
ไม่ลุ้น
ฉีกเลยฉีกเลย
ลีโอ้ไม่ใช่ละลีไม่ใช่ไหม
แกะ ได้ไงกูบอกเลยกูรู้อะไรอะ
ของโปรดแม่
ตัง
ตัง
ของกู
ตัง ตัง
ไม่มีตังเลย
สบายแล้ว
เอ็ม
สบายบ้านนี้เลย
อะไร
สันเช่า ไม่
เอ็มตั้งเช้าเหรอ
กี้
ตรงนั้นแล้วใคร
เดี๋ยวนะเอก
แค่เดินไม่รู้อะไร
เออแก้ดิ
เรารู้แกด้วยไม่ได้คืออะไรอ่ะ
เนี่ยเก่งออก
เอาแล้ว
เอ๊ะ
ตัง200
ไม่มีอะไรเลย
มีนกฟูง
ลืมใส่
นะฮะ
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมฉันบอกแกเมื่อวานเนี่ยแพงนะตัวเนี่ย
อะไร ดูอะไร
แพงนะ
อะไร
เนี่ย
บอก
ที่มันเต้นยึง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 
ไอ้นี่บอกแม่ซื้อยาดองมาไม่เชื่อ
ฉันบอกกอบแล้วว่าจะแกซื้อนี่มาแน่เลย
อ๋อ เฮ้ย
ฉันบอกแกแล้วว่าแกซื้อนี่มา
เอาไปนอนดูมั้งเนี่ย
มันเต้นได้ มันเต้นได้มันเต้นได้
เอาไปนอนดู
ดูไม่หลับไม่นอนแล้วคือ
ลุงเต้นได้มันเต้นได้มันเป็นเพลงมันพูดตามเสียงหมดเลยนะ
โอ้ที่เรามาดูนี่เลยนี่
ฮัลโหล ยายติ๋ม
นี่
หลอนมึงคืน
นางหลอดทั้งคืนนะ
นอน
นอนกันเรื่องใครวะ
ไว้ก่อนนอน
ยังไง
นี่ซื้อเองใช่ไหมเนี่ย
เอกบ้า
เออ
มีทานแพงนะ แพงนะไม่ถูกนะ
นี่อะไรกัน
นี่เรามาดูนี่เลยอ่ะ
เดี๋ยว
ไปเลย
ไม่รู้
กดตรงนี้เลย
ลุงมาเต้นตามมันอ่ะ
กดอันนี้มันจะพูดตามถ้ากดอันนี้มันจะเป็นเพลงเต้น
อะไรไหม ฉันบอกแล้วว่ามีคน
มันเป็นเสียง
ถือมา
เฮ้ยมันมีที่ชาร์จอยู่นะลุง
ได้ไง
แม่เลยกะผิดแม่
<laughs>
อะไรวะ
นี่มันเบานะเบาว่องเลย
ก็
เบาว่องเลย แม่แล้วแพ็คมาดีนะไม่มีขยับขยื่นเลยนะ
ขนมเต็มเลย ของไอ้ขนมเต็มเลย
ใช่ไหม
เฮ้ยกาแฟ
ดึกแล้ว
ไม่ใช่ขนม
อันนี้ก็แพ็คมาเอาเรียกยัด
กาแฟ กาแฟด้วย
อะไร
เสร็จ
ไปแล้ว
รู้
กาแฟ
กาแฟ
เออ
กาแฟกินด้วยที่บ้านอ่ะ
อะไร
กาแฟที่ได้กิน
มีหน้า
ไปออกไป
อันนี้ของนายเอกกาแฟกินด้วยนะ
ไอ้นั่นอะไรอะยังไม่รู้เลย
อะไร
อยากรู้ละ เอามา100เลย เดี๋ยวบอกให้เลย
ลุงชอบ
ไปนั่งรอแล้วคืนนึง
อันนี้ของใครไม่แกะ
นี่ของไหน
อ๋อไม่ต้องแกะ
เออไม่แกดูด้วยอะไรอะไม่อยากรู้
แกะดิแกะ
น้องไหน
อะไรมา
น้องไหน
อะไร
เสียงได้ยินไกลไง รอเรียนอยู่เตะปั๊ม
เออเนี่ยลุงพูดแล้วก็ให้ได้พูดคนบอกไอ้พวกมันได้ไหมอะ
อย่า
มันปิดไง
อย่าลืมอามหายนะไอเนี้ยอย่าหายนะ
ปิดไง
ข้างใต้มีสวิตช์
อ๋อ สรุปเลย
ของไนท์
นี่ของไหน
ไหนอะไร
โอ้
ขี่รถ
ผู้เวยกระดก
ทับขาลงมา
นี่อะไรนะวะ
มีโก
ที่ได้มาเนี่ยกินหมดเลยเนี่ยกินหมดเลยอะ อันนี้ชอบมากเลยอะไรอะโสมเนี่ยกระชายดำน่ากินด้วยเหรอ
นี่
กระชายดำอะ
กิน
นี่วิตามิน
เขาเพิ่งกิน
แล้วเนี้ย
อันนี้วิตามินซี
ไม่ลุงหัวไอ้นี่เอ็ม
อันนี้มันเป็น M อันนี้
อันนี้
M อะไรอะ
วิตามิน ใช่ปะ
ใช่
ทำไมหยิบโสมไปหยิบนี่มาให้อ่ะ เป็นกระชายดำน้ำผึ้ง
พี่หยิบเองใช่ไหม
มันไม่ใช่ไอ้นั่นธรรมดาหนูยิ้มมาหยิบแล้ว
เอาติ่มตีให้พี่เอานี่ แต่โน้ตติ่มเอามา
อันนี้อะไรอ่ะไม่แกะหรอ
ไม่อะไร M ใช่ไหมมันมีสองอย่างนะบอกเขาอะเขาไม่เข้าใจ
อันนี้ไอ้อะไรวิตามินซีนะ
M มันมีสองอย่าง
วิตามินซี
เอ็มมันจะมีแบบเอ็มธรรมดากับ
อ๋อไอ้กระชายดำ
อันนี้กระชายดำนะ
ไอ้กระชายดำ
อ๋อ
กระชายดำนี่มันจะเขียนไว้เลย
แล้วธรรมดามันจะเป็นโคตรเลี่ยม
ใช่
ไม่ใช่ธรรมดานะ
เป็นธรรมดามันจะเป็นโคตรเลี่ยมอันนี้โคตรกลมกระชายดำน้ำผึ้ง
อร่อย
นี่
ที่คูณสอง
แม่เขาบางทีเขายิ้มเขาไม่ได้ดูหรอกแม่
ใช่ถ้าเอ็มมันจะเป็นขวดมันจะเหลี่ยม
นี่อะไรอ่ะ อ๋อเอง
เอ็มไม่ไหนไอ้